เรามาซื้อบัตรเครื่องเล่นกัน ราคา 1 เครื่องเล่น 60 บาท บัตรรวม 300 บาท ซื้อบัตรแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกัน ทับทิมก็รออยู่ตรงนั้นนี่เอง
จากงานที่ไหนคะ
สยามพารากอนไม่ใช่ค่ะ ไอคอนสยามค่ะ
และจากนั้นก็พาเมษามาด้วยแล้วก็ได้ลูกโป่งมาด้วย
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นกัน เพื่อนๆตามไปเลย นี่วันนี้น้องมินิต กับเมษามาด้วยนะ ดูสิเด็กๆมาเล่นกันเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
ก่อนไปเล่นเด็กๆ ก็แวะเอาลูกโป่งกันก่อนคนละหนึ่งอัน
เล่นกับเมษา
ค่ะไปตามไปเลย โอเค ตามกันไปดูแล้วนะว่าวันนี้ เรามาเล่นอะไรกันพาเด็กๆมา
แล้วเขาต้องให้ผู้
ไปเลย เมษาจะเข้าไปเล่นแล้วนะยื่นบัตรก่อน พร้อมแล้ว ก่อนเล่นถอดรองเท้าก่อนเข้าไปเลย ครับพิม มีเพื่อนๆด้วย วันนี้เป็น ปีน เขา มีเด็กๆมาเล่นเยอะแยะเลย ค่ะไปขึ้นไปต่อเลยค่ะ ทับทิมอยู่ไหนอ่ะ ทับทิมอยู่นี่เหรอลูก <laughs> ไปเล่นต่อไปลูกไป
ปีนได้เปล่าเมย์ ขึ้นมาแล้ว
นะคนแรก วู้ ว้ายระวังลูก ทับทิมมาลูก สู้ๆไปแล้ว วู้ พาทุกท่านมาดูเครื่องเล่นกันนะอย่างแรกคือคิดโบ๊ทเขาก็มีข้อปฏิบัติว่า ผู้เล่นขึ้นเรือ ต้องมีอายุ 3-15 ปี น้ำหนักไม่เกิน 40 กิโล เล่นละรอบละ 20 นาทีเท่านั้น นี่เด็กๆก็ต้องเด็กค่อนข้างโตหน่อยเพราะว่าต้องใช้มือปั่นในการขับเรือ เห็นไหมล่ะ น่าเล่นไหม เล่นที่ 2 กันที่ทับทิมกำลังเล่นอยู่ อันนี้เขาเรียกว่า Jungle ข้อปฏิบัติก็เหมือนกัน ผู้เล่นมีอายุ 3-15 ปี แล้วก็ถ้าต่ำกว่า 3 ปีต้องมีผู้ปกครองดูแลเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นปีนเขาแล้วก็สไลเดอร์ รถของเด็ก หน่อยเห็นน้องมินิทไหมมินิทกำลังเล่นอยู่ <laughs> บายบาย บายบายจ้าเอ๋ <laughs> ไปเลย เก่งมากลูกไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อ นี่จะเป็นรถอย่างนี้นะรถไถ เดี๋ยวเราไปดูข้อกำหนดเขาก่อน อันนี้เขาเรียกว่า Racing Car เหมือนกันอายุ 3-15 ปี นะเห็นไหมก็จะมีเด็กๆเล่นกัน เครื่องเล่นต่อมา Double Slide ข้อกำหนดก็เหมือนกัน เห็นไหมเป็นสไลเดอร์ อันต่อมาก็คล้ายๆกันเป็นเป่าลมแล้วก็สไลเดอร์เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะก็มุดมุด เราไปดูกันเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่า Airport ข้อกำหนดเหมือนกัน และอายุ 3-15 ปี ต่ำกว่า 3 ปีต้องมีผู้ปกครองดูแล นะก็จะเป็นประมาณนี้ สุดท้ายแล้ว Castel ข้อกำหนดเหมือนกันเลย เด็กๆมารอเล่นเยอะมาก นี่จะเป็นปราสาทนะ ดูสิเด็กๆมารอเล่นกันเต็มเลย อันนี้น่าจะสนุก โอ้ไปเดี๋ยว นะก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ดูการเครื่องเล่นอันที่หนึ่ง อันที่สอง ก็จะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาทับทิมกันว่าทับทิมกำลังเล่นอะไรอยู่กัน ไปดูกันค่ะว้าวสนุกใหญ่เลย เล่นกับเมษา ทับทิมกับเมษาพร้อมกันเร็วลงมา one two three ว้าว <laughs> ไปเลย เอาสองสาวมาทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรอ่ะสาวกำลังจะเข้าไปเล่นอีกหนึ่งอันแล้วเตรียม ต่อคิวอยู่ เตรียมบัตรให้พร้อม เพราะทีนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วอยู่ทับทิมกับเมษาจะได้เข้าไปเล่นแล้ว รออย่าง ตื่นเต้น แล้ว
ต่อแถวนานแล้วสองคนไปเลย
ไปเลยค่ะ ไปเลยเมษาลุยทับทิม เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเอ๋ ได้เอ๋ ทับทิมเมษา ต่อมาต่อ ว้าวบายบายหน่อย ไปเลยตอนนี้จะปีนกำแพงขึ้นไปแล้วนะ อุ้ยหัวใจเต้นเลยเหรอตื่นเต้นเหรอคะ ระวังนะ เมษาลงมาแล้วเอาทับทิมมั่งว้าว หันมาหน่อย เห็นทับทิมไหมน่ะ
และนี่ก็เป็นความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ของทับทิมกับเมษา เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันต่อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ